เสี่ยวไทหยางสวัสดีค่ะ
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารักไง
พี่หล่อดีนะ
แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน
โปรเจกต์รักไม่รู้ภาษาเกิดขึ้นมาได้ยังไง ก็คือทางช่องวันก็มีการโทรมาว่าพี่ฤทธิ์มีโปรเจกต์หนึ่งอยากที่จะให้เข้ามาลองคุยกัน ก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่มีความต้องการ แล้วก็เหมือนกับมายื่นความต้องการให้กันและกัน แล้วก็เลยมาจอยกันอะไรเงี้ยฮะตอนที่พี่ฤทธิ์เข้ามาเนี่ยจริงๆแล้วเขามีการถ่าย pilot ไปแล้ว ก็มีการเปิด pilot ให้ดู คนนี้ชื่อต้าอูคนนี้ชื่อออฟโรดนะ น่าสนใจสนุกดี แล้วก็เป็น romantic comedy ที่เรารู้สึกอยากที่จะลองกำกับครับผม
จริงๆ ในชีวิตไม่เคยเล่นซีรีส์เลย ด้วยความที่เรื่องแรกแล้วพี่หยางมันก็มี character ที่ค่อนข้างต่างจากเราเยอะ ก็ทำการบ้านครับทำออกมาให้มันดีที่สุดในมุมที่เราคิดว่าทำได้ ใช้ประสบการณ์ที่เราดูมาทั้งหมดในซีรีส์ต่างๆอะไรเงี้ยเอามาผสมปนเปกันในการแสดงครั้งแรกครับ
มันมีความรู้สึกที่ดีใจ เพราะว่าตัวผมเองก็คือได้แสดงอีกครั้งหนึ่งชอบการแสดงอยู่แล้วแล้วก็ได้แบบเล่นกับพี่อูเหมือนเราสนิทกันมากๆอยู่แล้ว ก็เลยรู้สึกดีใจมากๆที่ได้มีโปรเจกต์นี้ครับ คือผมก็จะเน้นเป็นเรื่องของการทำการบ้านตัวละคร หาแบบ gap ตรงกลางระหว่างตัวละครแล้วก็ตัวผมเองว่าอะไรคือ balance ของตรงกลางของเรา เราจะสามารถ blend ยังไงได้บ้างเอาแบบ character แล้วก็เสน่ห์ของเรานิดๆหน่อยๆเข้าไปแบบหาตรงกลางของตัวละคร
สู้นะ
เวลาออกไปข้างนอกเดินห้างแป๊บเดียวผม energy หมดแล้ว แต่ energy ภูมิใจเนี่ยมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งนะครับ มันต้องแบบ alert ตลอดเวลา มันต้องมีความสดใส มันต้องมีความขี้เล่น level up ตลอดเวลา มันก็เลยมีความยากตรงนี้กับผมด้วยครับ
ก็สำหรับ character ของแทมมี่นะคะ ก็จะเป็นผู้หญิงที่มีความมั่นใจค่ะ แล้วก็เหมือนจะเจ้าชู้นิดๆด้วยค่ะ รู้สึกว่าตัวเองมีตัวเลือกก็อยากจะตามหาความรักที่ดีที่สุดให้กับตัวเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตัวละครพอใจค่อนข้างที่จะดูโตหน่อย เป็นคนที่จริงจังกับชีวิตครับ ค่อนข้างที่จะ stick กับตัวน้องชายก็คือภูมิใจครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่า safe zone ซึ่งก็คือตัวละครแท็ก
แท็กนี่เป็นคนที่ร่าเริงตลอดเวลาเลยครับ คือเป็นคนที่แบบมี energy สดใสอะไรเงี้ยครับยิ่งถ้าอยู่กับพี่พอใจครับ ก็คือจะเป็นแบบไอ้เต้าน้องเลย เป็นแบบพี่พอใจครับวันนี้ไปเที่ยวกับผมไหมแบบคนที่ชอบอ้อน ผมมีความขี้อ้อนนะ แต่ว่าคนที่จะได้เห็นมันแบบน้อยคนมากๆอะไรเงี้ยครับ
หลังจากนั้นก็ได้เจอกับตาอู่ออฟโรดซึ่งการเจอกันเนี่ยต้องบอกว่าไม่เหมือนกับใน pilot ที่เราเห็นเลย น้องก็ค่อนข้างที่จะเป็นคนสนุกสนานเฮฮา friendly แล้วก็ต้องบอกว่า energy เยอะทั้งสองคน
น้องๆสองคนก็คือ ตลกอะค่ะ <laughs> เป็นคนตลกอะค่ะ เคยจะเห็นแต่แบบตามสื่อตามภาพอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะดูแบบ cool ๆใช่ไหมคะ แต่ว่าพอเจอปุ๊บ อ้าวน้องไม่ใช่นี่ น้องเป็นคนตลก <laughs> ก็แบบน่ารักมากเลยทั้งคู่ค่ะ แบบบรรยากาศภายในกองก็แบบน้องๆสองคนก็จะคอยซ้อมบทแบบมีวินัยในการแสดงดีมากๆเลยค่ะ บางทีเขาต้องเรียกพี่แจมมาต่อบทกันไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะทำการบ้านกันดีทั้งคู่เลย แล้วก็เหมือนทำให้เราต้องขยันไปด้วยอะค่ะ <laughs>
คือการทำงานคือเราจูนกันอยู่แล้ว แต่แค่เปลี่ยนใน way แบบ position อื่นจากบอยแบนด์มาเป็นนักแสดง ใน part ของการที่เป็นนักร้องเนี่ยเขาก็จะ lead เรามาโดยตลอด แล้วก็เขาก็จะให้คำแนะนำนู่นนี่นั่นมาโดยตลอด process การทำงานก็จะต่างกัน ก็รู้สึกว่ามีอะไรที่แชร์กันได้ก็แชร์กันอะไรอย่างเงี้ยครับ
ก็จูนค่อนข้างเยอะเพราะว่าจริงๆก็ถ้าเรียกว่าน้องก็มีประสบการณ์มากกว่าผมอะไรเงี้ยเพราะว่าน้องแสดงซีรีส์มาแล้ว2เรื่องอะไรเงี้ยครับถ้ามีอะไรให้ปรับหรือว่าจะทำอะไรอะไรเงี้ยเราสามารถบอกกันได้เพื่อให้มันส่งบทกันและกันไปได้แบบไกลขึ้นอะไรเงี้ยครับคืออย่าง Love Line อย่างเงี้ยครับผมกับออฟโรดเนี่ย คือเราจะอ่านแค่ว่า direction มันเป็นประมาณไหนหรือว่าด้วยความรู้สึกอะไรแต่ว่าจะไม่มีมาบอกว่าเราจะจูบกันแค่ไหนต้องทำอะไรแค่ถามพี่ฤทธิ์ว่าต้องการประมาณไหนด้วยความรู้สึกอะไรทำไมถึงจูบแค่นั้นแหละครับแล้วมันก็ไปของมันเอง
จูบนี่คือ อ๋ออันนั้นเขาเรียกจูบครับ
มาต่อมาฉากที่ love scene ที่ไวต่อมาที่สุดก็คือฉากสุดท้ายมันก็จะเป็นจูบอีกแบบหนึ่งแล้วจูบแบบคนที่รักกันแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็แค่ถือความต้องการไปแล้วก็ใช้ previous experience ที่มันมี แล้วก็แสดงออกไปตามที่เรารู้สึกเลยมันก็เลยค่อนข้างง่ายใน Love Line ไม่ได้รู้สึกว่าต้องพยายามอะไรมาก
เข้า Love Line ครั้งแรกเอาจริงๆมันก็มีความเขินๆอยู่แล้วเป็นเรื่องปกติแต่ว่าด้วยความที่เราเล่นกันแบบนี้มาโดยตลอดอยู่แล้วนะพี่อู๋เขาก็จะเล่นแบบอีกนิดนิดนิดหน่อยๆก็แบบว่าเข้าถึงเนื้อถึงตัวเขาเป็นคน skinship แล้วเราก็เลยรู้สึกว่ามันเป็นความคุ้นเคยหรือคุ้นชินไปแล้วว่านี่แหละคือแบบ way พี่ต้าอู๋เขาก็จะเข้าหาเราแบบนี้อยู่แล้วก็เลยทำให้แบบว่า เราสามารถที่จะเล่นเล่นได้หรือว่ามันไหลลื่นต่อไปอะไรอย่างเงี้ยครับไม่ใช่สิ่งแปลกใหม่ ใช่ครับของผู้ชายคนนี้ที่ชื่อต้าอู๋
ตอนที่เรา acting หน้าเซตจริงๆอะค่ะมันเหมือนกับเราต้องแบ่งสมองแยกระหว่างการที่เราต้องโฟกัสของสำเนียงที่เราต้องใช้แล้วก็รวมถึง acting รวมกันไปด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งกับแทมมี่สาวจริงรักเมืองไทย ก็จะแบบมีความยากนิดนึงส่วนภาษาจีนน่ะต้องอาศัยเหล่าซืออะค่ะก็จะอัดเสียงบอกวิธีออกเสียงให้กับเราแล้วเราก็ต้องจำแล้วก็ฟังทั้งคืนเลยค่ะฟังก่อนนอนเพื่อให้สำเนียงมันเข้าปากของเรา 大家好，中国女孩แทมี爱泰国。ก็โชคดีค่ะที่ก็จะมีเหล่าซือมาอยู่หน้าเซตเลย แล้วก็คอยบอกเลยว่าคำเมื่อกี้เรา เกือบจะดีแล้วนะ แต่ว่าต้องอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาก็จะคอยบอกเราก็พยายามทำให้มันแบบ smooth ที่สุดเท่าที่จะทำได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ตอนที่เล่นกันอ่ะมันก็จะมีการที่เราต้อง tune in กันให้ติด มันจริงๆมันมาตั้งแต่ตอนเวิร์กช็อปแล้ว เราต้องคอยที่จะทำความรู้จักการเข้าถึงตัวละครทั้งคู่ เรามีความสัมพันธ์แบบไหน เรามีbackground แบบไหน ที่จะทำให้เราแบบสามารถยึดติดกันได้อะไรเงี้ย มันก็ต้องยึดสิ่งนั้นเอาไว้ว่าเราคือคู่รักกัน เราคือแฟนกัน
แท็กมีความยากตรงที่ว่า energy เขาสดใสแทบจะตลอดเวลาอะไรเงี้ยครับซึ่งแบบชีวิตจริงผมไม่ได้เป็นคนแบบว้าวตลอดเวลาขนาดนั้น ก็แบบต้องไปทำการบ้านตัวเองมาแบบค่อนข้างหนักเหมือนกัน ไปหาวิธีหาความต้องการว่าแบบคนแบบไหนที่จะแบบดูสดใสได้ตลอดเวลาขนาดนี้แบบจริง ๆ เขาต้องการอะไร เขาทำแบบนี้เพราะว่าที่ผ่านมาเขาเป็นยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆออฟโรดจะมีมุมที่คล้ายๆภูมิใจอยู่บ้างอยู่แล้ว แต่ว่าภูมิใจจะเป็นคนที่ positive มากกว่า ภูมิใจจะเป็นคนที่ alert มากกว่า เพราะฉะนั้น energy ที่เขาส่งมาให้เราอ่ะ มันง่ายต่อการที่เราจะต้อง react อะไรออกไปบางอย่างมากขึ้น หรือว่าพอเขาเล่นมาน่ารักมากๆ แล้วด้วยความน่ารักของเขา มันก็ทำให้เราแบบรู้สึกเขินหรือว่ายิ้มออกมาได้ง่ายขึ้น
คนนะไม่ใช่แมว
เลยรู้สึกว่าออฟโรดนะครับเป็นภูมิใจที่ค่อนข้าง perfect มากๆ
พี่อู๋กับพี่หยางตอนที่ in love แล้วอะ มันก็จะมีความคล้ายกันเหมือนเป็นผู้ชายอะผู้ชายข้างรักเหมือนกัน เออ นี่แหละครับคือความที่แบบเหมือนกัน ผมไม่รู้ด้วยซ้ำว่านี่คือพี่อู๋มาเล่นเป็นพี่หยางหรือพี่หยางเล่นมาเป็นพี่อู๋แต่ผมว่าน่าจะเป็นอย่างแรกนะครับที่พี่อู๋มาเล่นเป็นพี่หยาง ผมยังรู้สึกที่กูเล่นกับต้าอู๋มาเนี่ย ใช่เลยวะ มันก็จะมีความแบบการ skinship การแบบ ถึงเนื้อต้องตัวหรือคือเหมือนกันเลย
ซีนเขินจะเป็นซีนสุดท้ายอะครับ ซีนสุดท้ายที่ถ่ายเลยมัน เขินจริง มันเล่นด้วยความที่อยากไม่ได้มีภาระอะไรแล้วมันคือปลดล็อกตัวเองแล้ว มันมีแต่ความสุขแล้วอะครับมันเหมือนไม่ได้มีก้อนเมฆดำๆอะไรอยู่ในใจแล้วเลยรู้สึกว่ามันเปิดรับ energy ที่ภูมิใจให้มาได้อย่างเต็มที่ มัน flow มากแล้วก็พอทำเสร็จแล้วรู้สึกว่ามันเขินนะอะไรเงี้ยมันเลยเป็น moment ที่เวลาเราแสดงไปด้วยเรามีความสุขกับมันมากด้วยอะไรเงี้ย ออฟโรดก็เขินมันก็ต้องลองถามออฟโรดดูฉากนั้นเขาเขินกว่าผมอีกนะเขา ดูเบื้องหลังได้
มันก็จะมีซีนที่แบบบางทีแบบเข้าใกล้กันมากๆหรือว่าซีนที่แบบได้เห็นความอบอุ่น ของตัวพี่หยางอะไรอย่างเงี้ยมันก็จะรู้สึกแบบ ใครจะต้านไหวอะไรเงี้ยถ้าในชีวิตจริงถ้ามีคนที่อบอุ่นแบบเนี้ยผมก็รู้สึกดีด้วยนะแบบต้านไหวไหม ไม่ไหวเหมือนกัน
ความยากของการสร้างจักรวาลของหยางและภูมิใจเนี่ยผมมองว่าน่าจะเป็นเรื่องของการใส่ culture ของต่างชาติเข้ามาคือในเรื่องเนี่ยตัวของหยางเองจะต้องเป็นชาวจีน แล้วก็ตัวของภูมิใจเองเนี่ยจะต้องไปชอบสาวจีน แล้วก็การที่ตัวละครของหยางเองเนี่ยจะต้องพูดจีน แล้วก็มี culture จีนบางอย่างเนี่ยเราก็พยายามหาข้อมูลตัวนี้เข้ามาใส่ด้วย ผมมองว่ามันจะมีซีนที่ว่าซีนยากดีกว่า เป็นซีรีส์เต็มของเขาเรื่องแรก เขาต้องแบกความเป็นตัวละคร เขาต้องแบกเรื่องราว แล้วเขาต้องทำความเข้าใจว่าตั้งแต่ต้นจนจบเนี่ยมันมีเรื่องราวเป็นยังไงบ้าง ยกตัวอย่างเช่นซีนดราม่าหรือซีนร้องไห้อย่างเงี้ยฮะ เราต้องทำให้อารมณ์มันถึง แต่ด้วยเวลาที่มันบีบตัวนักแสดงเองก็กดดัน ความกดดันเองก็อาจจะทำให้นักแสดงรู้สึกว่าเล่นไม่ได้ อย่างเงี้ย ความปวดหัวก็คือว่าเราก็ต้องทำให้นักแสดงเขาอยู่ในอารมณ์นั้นให้ได้ แล้วก็สามารถที่จะแสดงซีนนั้น แต่ว่าไม่ได้แบบถึงขั้น take time เป็นจนแบบหลายชั่วโมงอย่างเงี้ยฮะ
พี่อยากจะเป็นคนที่คิดมาก มันเลยกลายเป็นว่ามันเว้นโอกาสให้เราได้คิด อย่างเช่นในการใช้ชีวิตแบบต้าอู่เราจะค่อนข้างไม่ได้รอบคอบ เหมือนไม่ได้คิดให้มันแบบถี่ถ้วน เราเองเป็นคนที่ค่อนข้าง positive มากๆว่าผ่านมันไปต่อให้เจอปัญหาอะไรก็ตามเลยครับ ส่วนเรื่องของการแสดงมันมีจังหวะให้เราได้คิดว่า เฮ้ยฝั่งตรงข้ามพูดอะไรอยู่ จะเอายังไงต่อ รู้สึกว่าตรงเนี้ยส่วนตรงนี้ของพี่หยางมันเริ่มเข้ามาในชีวิตเราว่ามันทำให้เราแบบเราลอง take moment take ให้มากขึ้น
ตัวจริงของผมก็ไม่ได้คิดบวกเท่าภูมิใจเลยนะครับแต่แบบพอเราได้เป็นภูมิใจรู้สึกว่า เฮ้ยทุกปัญหามันมีทางออกว่ะเปลี่ยน mindset ของเราไปเลยว่า โอเคต่อไปนี้เราจะเอาข้อดีของตัวละครตัวนี้มาใช้กับตัวเราดีใจภูมิใจได้เล่นตัวละครภูมิใจครับ
รักไม่รู้ภาษาอะไรแต่รู้ว่ารัก
ถ้าเป็นภาษารักของต้าอู่ก็คงเป็นความฉะฉานครับ เพราะว่าผมเป็นคนที่ถ้ามีความรักหรือว่ารู้สึกชอบอะไรอย่างเงี้ยมันก็คงจะบอกไปตรงๆ แล้วก็ค่อนข้างจะแสดงออกเยอะ ส่วนของพี่หยางคงจะเป็นภาษารักที่ชัดเจนแล้วกัน ก็คงรู้เลยว่าเขาค่อนข้างค่อยๆเริ่มชอบภูมิใจแล้วก็ ชัดเจนนะ มองสีหน้าเขาเวลาเขาผิดหวัง เวลาเขาหึง หรือว่าเวลาอะไรก็ตามมันค่อนข้างชัดเจน แต่ว่า อาจจะแค่คนข้างๆไม่รู้เองอะไรอย่างเงี้ย ใช่
ตัวภูมิใจก็จะมีความแบบภาษารักของเขาคือต้องการใครสักคนที่เข้าใจเขาเหมือนกัน เข้าใจว่าตัวเขาไม่ต้องการเป็นลูกแหง่นะตัวเขาต้องการที่จะเหมือนดูแลคนอื่นได้ดูแลคนอื่นเป็นเชื่อมั่นในตัวภูมิใจเชื่อมั่นในตัวเขาแค่นั้นเองว่าทำได้ให้เขาทำ แค่นั้นก็คือความสุขที่ยิ่งใหญ่ของตัวละครตัวนี้เลยครับจริงๆเลย
แล้วตัวของผมเองที่เคยเห็นนักแสดงมาหลาย ๆ คู่ ก็เห็นเคมีคู่นี้ ทั้งคู่หลักและคู่รองเองเนี่ยก็มีเคมีที่น่าสนใจ แล้วก็อยากให้น้อง ๆ น่ารักแล้วก็มี energy อย่างเงี้ย ไปเรื่อย ๆ นะครับ ก็ขอฝากซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษานะครับ คือซีรีส์เรื่องนี้เนี่ยมันเป็นซีรีส์ที่ถูกเขียนบทขึ้นมาเนี่ยเพื่อตัวละครต้าอู่กับออฟโรดเลย ขอฝากซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษา Love in Translation ด้วยนะครับ
ก็อยากจะฝากซีรีส์เรื่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจของทุกๆคนด้วยนะครับ
ก็ฝากผมด้วยนะครับผมฝากแท็กด้วยครับ แล้วก็ฝากพี่พอใจ ฝากพี่หยาง ฝากภูมิใจ ฝากพี่แม็กเก้ ฝากน้องเฟย์แล้วก็ฝากพี่แซมด้วยนะครับ
จะบอกทุกคนว่ามี moment น่ารักน่ารักเยอะเลยค่ะ แล้วก็อยากให้ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้กับตัวละครทุกๆ คนเลยนะคะ แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับแทมมี่ด้วยนะคะ ว่าแทมมี่จะได้เจอความรักแท้ที่ตามหาอยู่หรือเปล่านะคะ
ก็เป็นผลงานชิ้นแรกที่ได้เล่นกับพี่ต้าอู่นะครับ ก็เป็นผลงานที่ตั้งใจมากๆเลย แล้วก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยช่วย support เรื่องซีรีส์รักไม่รู้ภาษากันด้วยนะครับผม
ฝากซีรีส์เรื่องรักไม่รู้ภาษาด้วยนะครับ on ทางช่อง one31 นะฮะแล้วก็สามารถดูทางออนไลน์ได้ทางแอปพลิเคชัน oneD นะครับแล้วก็สามารถดูสดได้นะครับทุกวันเสาร์นะฮะตั้งแต่วันที่ 19 สิงหาคมเป็นต้นไปเวลา 21:15 ครับ
เจอกันนะครับผม รักไม่รู้ภาษาอะไร
แต่รู้ว่ารักไง แค่มีเธอใกล้ๆไม่ต้องพูดอะไรไปกว่านี้ก็รักไม่มีภาษาแค่เพียงมองตาก็เข้าใจ ไม่ต้องแปลความหมายเธอกับฉัน แค่เรานั้นรู้กันสองคน